จ้ะ
ปลาขาวยังคือตัวยาวแท้
เขาส่งเพลง
อืม ผมว่าปลากระแยงหลายตัวตัว
หลาย
แต่บ่ตกมาเมื่อแรงก็สิเบาอยู่ดอกติแม่โอ้ปลาใหญ่ โอ้สลิดใหญ่สลิดใหญ่นี่ครับ ฮึนั่น
นี่ก็
นั่นนั่นสลิดอีกแล้วสลิดอีกแล้วสลิดใหญ่ สวัสดีครับพี่น้อง ทิดเดิดพามาเบิง ได้ปลา แม่เป็นได้แม่ได้บ่ มาแต่เช้าติแม่
บ่เขาต้องมาวังไหน
มันก็มาแต่ไหนนี่แต่ผมขอเบิ่งหน่อยเด้อโอ้ปลาขาว ปลาขาวยังก็เฮือหลังเขียวๆนี่ปลาขาวหน้าติ
เขา กองอีแปงเขานะ
โอ้โอ้ปะทุ ถึกดีปานนี้ตัวนี่ ปลาเข็ง กำลังกลางหลาย <laughs> เฮ็ดปลาแดกเนาะหมกเนาะซุมนี่เนาะ โอ้โอ้ปากท่อมองนี่บ่ครับ
มาใหญ่
โอ้ติได้บ้านเขาบ่ครับเนี่ย
โอ้ยเขาเบิดเงินได้จริงซื้อ
เต้ มันก็จักสิยั่งบ่ยั่งเนาะคันท่วมโดนมันก็สิบ่ยั่งคือบ้านละ ก็สินั่นอยู่ดอกโอ้ เขาเอิ้นปลาขาวอีแป้งติให้ผมเบิ่งผมขอเบิ่งหน่อยเด้อ
ปลาตะเพียนก็มี
ปลาตะเพียน
ตะเพียนหน่อยตะเพียนหน่อย
โอ้ ปลาห้วยธรรมชาติบ่ครับเนี่ย
ปลา สาเขาเจ้าออก
โอ้ติมันออกสากสะผม
ว่ามันล้นสาเขาเจ้าเนาะเขาได้กระได
เออผมจับเบิ่งหน่อยเด้อโอ้ปลาตะเพียน นี่ครับกำลังงามเลยพี่น้องเอ้ย โอ้มีแต่ตัวงามๆครับ โอ้ถูกทุกบาทเลยพี่น้อง ถูกทุกบาทครับถูกทุกบาท นี่เราว่าเราหัวก็ออกมาเลยนี่ สะดุ้งห้างตัวนี้ว่ามันสะดุ้งที่
ห้าง
สะดุ้งว่ามันสะดุ้งปลาซิวนะแม่ปลาซุ่ม
โอ้ยมันปลาซิวมีของใบหรอ
ว่ามีหมองไหวแล้วมั้นบ่ <laughs>
เออ เห็นแล้วเมื่อวานปลาลูกคอกคอม
ได้บ่ได้หลายติ่มว่านนี่
ใจพ่อเด็กคนนั้นละ
น้ำท่วมถนนนี่เลยบ่ครับหมู่
โอ้ยลวนเลยนี่
ลวดไปเล่นบ่
ลวนมา
มื้อนี้เบามันบ่มื้อนี้
มันบกเห็นเห็น
เห็นตาห้อยนี่
เห็นเขาแล้ว
เริ่มเห็นเขาแน่แล้วมั้งเออใครอยู่ดอก
เขาใหญ่ผมหัวมันนี่ในฟ้ากระได
โอ้ เจ้
น้ำมันยังอัน
ใส่ น้ำลึกปานนั้นติ
โอ้ยผมหัวไปแล้วนี่
เนี่ยพลาด เอาพี่น้องเออโอ้ มันมันครับอ้าวได้ทุกบาทครับได้ทุกบาทบาทละหมกบาทละหมก ตัวงามอยู่กำลังเห็ดผสมปลาแดกดีๆ เอาเป็นที่ปิ้งแซ่บแซ่คือพ่อสมัยก่อนเนาะ สังพ่อเนี่ย ไถหน้าคาดหน้าผมไปเล่นเล่นหาเก็บปลาขี้คาด
มือนี่แล้ววันเบิด
เอ้ยพอเราซุมื้อนี่ปลาขี้คาดบ่เห็นเลยวะ
อืมเขาจะวันเบิด
จักไปทางใด
นี่กะวันหวกก็ยังไม่ได้ได้กิน
เจ้ ก็เขาเจ้าบ่ไถหุดเนาะสมัยนี้หวกก็บ่ค่อยมี
ไถก็ไถแห้ง
เออไถแห้ง มันก็เลยบ่มีหวกมีเขียดหมู่ให้จับ คือสมัยตะกี้ พี่น้องโอเค สงสัยมันตื่นเสียงที่เดือดมันก็เลย บ่เข้าสะดุ้งมารบกวนเพิ่น
อือไปหยัง
อ่อนซ่อนปลา
มันอยู่พอมันปลาก็ได้
ครับ ปลาโอ้ปลาขาว ปลาตะเพียนออกสระเพิ่นติ
โอ้ไปพ่อเขาเขาก็ไปพ่อเฮา
มันก็สิล้นสระไปซุ่มหมองเนาะแม่เนาะ
โอ้ยคือคนนั่นปลา อีสกปลานิ่นปลาใน
ติมันก็สิออกจากสระเพิ่นเนาะ มันก็สิอยู่น้ำมันนี่ละ
ไม่ยัง
บอกให้
โอ้ยโยบเก่ามาจะเก่าเมีย
บอกไหน
อืมอ่ะ
หยัง
บอกไหนบอกเข้า
เอาพวกโก้ให้เห็นไหม
โอ้ยโบกว่ามันคัน
ฟุบอืมอืม เดี๋ยวผมไปเบิ่งทางคุณกัน
ว่ามันคันมันโบก เขาเอาโบกพลาสติกไป
ก๋วยเตี๋ยวหลอดนี่ก็ขายอยู่เด้อผู้ใดหิวก็ได้ก๋วยเตี๋ยวหลอดก็ขายอยู่เด้อ
พากันกินเขาแล้ว
พากันกินข้าวแล้วมาเลยเต ได้บ่แม่ทั้งปีได้บ่
โอ้ย
ขอเบิ่งหน่อยได้อครับเด้อเสร็จละโอ้บ่แม่นคนละหมอ
ปลาขาวน้อย
ปลาขาวน้อยเต ปลาหมองนี่น้ำลึกขึ้นอย่างนี้นี่แต่ขนาดมันแรงมันยัง แต่ขนาดมันแรงมันยังเงินแทบสีเหลียวหาบ่เห็น
ปลาสลิดตรงนี้ก็ปลาขาว
ส่วนน้ำเต็มปานนี้สิบ่ ระดับน้ำสี่ห้าเมตรพุ่นตินี่ โอ้ปลาขาวน้อยหรือปลาซิวน้อยครับนั่น
ปลาขาวเด้อลูกมั้ง
ปลาขาวเต โอ้มีแต่ปลาขาว
ลูกลูกปลาขาวน้อยลูกปลาขาว
อืม ลูกปลาขาว
ลูกปลาขาวหัวแข็ง
โอ้มีแต่ปลาแนวเดียวกันเนาะนี่เนาะ เอาคือเอาสะดุ้งน้อยแต่ที่ท่านเพิ่นบ่ล่ะนั่นน่ะ <laughs> จิบโอ้ แล้ว ทั้งใต้เพิ่นตึกบ่ครับทั้งใต้ทั้งพุ่นเพิ่นตึกบ่
จัก
สะพานทั้งพุ่น
บ่บ่มี
บ่มีคนเต
จ้า
มีแต่แถวนี้เห็นบ่
มันน้ำเลยอันนี้เขาเจ้าทุกตรงได้บุ
เต ทั้งทั้งพุ่นเต
จ้า
โอ้
ตรงไหนเขาเจ้าเอิ้นน้องหน้านี่
เต ผมเบิ่งกันนะน้ำโอ้พี่น้องเอ้ยน้ำไหลแห้งๆเป็นตาย้านครับพี่น้อง เบิ่งระดับน้ำพี่น้อง เบิ่งระดับน้ำครับ น้ำไหลคักไหลแน่ เต็มสะพานเลยไหมพี่น้องน้ำ นี่เขาเรียกว่าฤดูน้ำหลาก ฤดูน้ำหลากนะครับหลากว่าหลากเบิ่งครับพี่น้องเอ้ย พอได้อยู่ได้กิน แล้วแม่ตัวปลาเนี่ยตัวอู้นี่ตัว
เราได้น้อย
ตัวน้อย เอาเสร็จแล้วผมซ้ำนี่ก็ย่ำนี่เขาก็กินปลาน้อยกันคือว่าละ งามครับงาม โอ้เดี๋ยวพูละสองสามโลแล้วต้นน่ะ
เสืออยู่คนเข้า
ถึกดีบ่ครับถ้าเศร้าถือบ่แม่ถ้าเศร้า
บาทละถวยคุณแล้ว
บาทละถ้วยละเต็มมื้อเศร้านะโอ้ อันนี้แสดงว่าเอาเขาไปเก็บไว้แล้วตัวนี้
ถ้ามาไหม
วัตมา โอ้ผู้โอ้ผู้นั้นแม่นี่หลีผู้นั้นผู้นั้นผู้นั้น
จ้า จะมา
อ่าเออ
มันก็บาดมาบาดบ่แล้วเนาะเจ้าก็เลย
ปลาติ
หมายถึงว่ายกย่าง
โอ้มันอันมันเชียงงาไหม
เที่ยงงาไหม
เชียงงาไหม
มันก็บาด
เลยพี่น้อง น้ำท่วมมันก็หากินเต็มท้องเต็มท่านะครับโอ้จากนี้ เออ ลองเด้อพี่น้อง ถึกดีป่ะครับท่านนี่ถึกดีป่ะ โอ้ได้ปลาขาว ตัวบักไง นี่ครับ
บ่มีลบหรือว่า ก็บ่บอกมัน
อืม ปลาขี้เดือดติดสะดุ้งตัวบักไงพี่น้อง ปลาขี้เดือด ติดตาสะดุ้ง อ่ะ
ใช่
อันนี้น้ำไหลครับ ตึกสะดุ้งน้ำหลากน้ำไหล อืม
จะไปได้มันเห็นบ่ล่ะ โอ้ยเนาะ แม่นจังไดเดิน
<laughs> ซุปตาติแม่ซุปตาติ
โอ้ย มือก็บ่มีเล็บไป
โอ้ปลาคอบอนตัวบักใหญ่ทั้งพุ่น ปลาบอนอันนี้เพิ่นวานเขาบ่ครับหน้าทงนี่
วางอยู่
วานอยู่เต
แต่มันเป็นทางรถใหญ่ลงนี่
มองนี่เตโอ้
ขอกันใช้
อืม ได้หลายบ่ล่ะแม่ได้หลายบ่
แข็งด้วยเหรอ
แม่ได้หลายบ่
ไหนนะก็มาวันไหน
เต้ หัวกะมาติครับ
ตรงนั้นของนี้ในบ้านก็ติดขาได้จากว่า อยู่น้ำโยนเดียว
เต้
แต่ผมขอ
หืมพุ่นน่ะปลาบอนเต็มอยู่
ของเมียพอดีกับป่าถือแม่
เต้ พระเจ้า
ไปอยากคั่วป่าอยู่คำไป แขนป่า
โอ้ได้ไปซุ่มหนึ่งแล้ววันเถาะ
ถ้าเออเขาเขาติดขาเขาได้หลาย
ซุ่มบอนบอนนี่นี่มันออกจากสาเพิ่นติฮะ
โอ้ยออกจากสาเนี่ย
เต้
ก็สันสากันสาหนึ่งสายผิดเบิดบ่เอาจะเสียปีนี่
อืม เต้
ของบักแหวนกับสองสายยังไงอยู่หัน
เต้
เขาก็ว่าสูบนี่ละปีนี่
โอ้สิบ่
ของจานรถญี่ปุ่นข้างน้องอีเรื่องเหรอ โอ้ยสาบัก เปียกมันก็สิออกโอ้ ยังมันนู่น
น้ำไหลทาง
นี่แต่น้ำออกสา
มีแต่น้ำออกสา
อืม
ปลา
อาจารย์หนึ่งก็ออกที่สาปลาดุกไงเพิ่น
ปลาดุกไงเพิ่นน่ะ
อืม
โอ้
ออก
มีผู้ใดปลาใหญ่ไปแม่
ว่าโอ้ยปลาออกสาแล้วกันนั้น
อ่าโอ้แต่เห็นใจเนาะผู้ซื้อพันธุ์ปลามาปล่อยนี่ที่ละโอ้ปลาปลาหยังละแม่นั่นตัว
ท่าน ปลาขาว
ปลาขาวยังคือตัวยาวปานนั้น
จ้ะ
ปลาขาวยังคือตัวยาวแท้
เขาเป็นเป้ง
อืม ผมว่าปลากระแยง ปลานวลจันทร์หน่อยปะ โอ้ยปลาบอนปลาบอนพี่น้องเอ้ยทางปุ่นนะครับ แสดงว่าปลาออกสาลาย
เรื่อง
กำแพงอ่ะ
อืม
โอ้กำแพงสูงจนบ่เห็นน้ำแสดงว่าน้ำไหลตัวตัวนะ
หลาย
ถ้าบ่ตกมาเมื่อแรงก็สิเบาอยู่ดอกติแม่โอ้ปลาใหญ่ โอ้โอ้
ยังอ่ะ
ปลาสลิดใหญ่ปลาสลิดใหญ่
เอ้ย
สลิดใหญ่สลิดใหญ่ ให้แม่ให้โชว์โชว์ให้เบิ่งแน่แม่โชว์ให้เบิ่งแน่ตัวใหญ่ทำได
เอ้ย
โอ้สลิดใหญ่สลิดใหญ่นี่ครับ ลงถังเรียบร้อยมันสิโดดออกบ่ล่ะแม่ เหลืออีกตัวหนึง สลิดใหญ่ก็สิออก
เป็นลูกปลาสลิดปลา
ปลาขาวติ
ลูกปลาตะเพียน
โอ้ คลิปนี้อยู่บ้านตุ่มไต้เด้อพี่น้องเด้อบ้านตุ่มไต้เห็นบ่แม่นี่
ใจละ
โอ้ คลิปนี้ที่บ้านตุ่มใต้
ยึดถุงพี่พี่ยึดถุง
โอ้ปลาโทปลาตะเพียนใหญ่ก็ได้ตินะ
ปลาตะเพียนไงตัวหนึ่ง
ให้เบิ่งกันนะโอ
ปลาสลิดส้องสามตัวคนละอยู่ไหน
เอา ลงไปลุยเลย
มันแข้งไม่ได้มาตอกแล้ว
โอ้ว่าเป็นยังครับโอ้
อืม
โอ้ซุ่มนี่ ซุ่มนี่ปลาบ่เต้นซุ่ม
อืม
หลุดมือสลัดโทรศัพท์
ของเขาเมียแต่ว่าหลายยังวะ
เราเขาเมียแต่งว่าหลายเตะ
อืมท่องกับปากอีกนะ
โอ้สิบ่เป็น
สองโมงสามโมงมันถึก
สิบ่เป็นโลอยู่ติแม่นี่
แล้ว
คล้องไว้คล้องไว้เดี๋ยวสิลืมข้าว แต่เพี้ยนครับ เพี้ยนหวยหรือเพี้ยนสะ
น้ำไหลอ่อนนี่
น้ำเริ่มเบาแล้วบ่
อืม
เอาเบิ่งอีกบาทหนึ่งถึงมาบ่ ฮึนั่น
นี่ก็คือ
นั่นนั่นสลิดอีกแล้วสลิดอีกแล้วสลิดไง
มีแต่ปองขาด
สลิดไงสลิดไง สลิดไงพี่น้องสลิดไงโอ้ แยกมองไว้ครับ โอ้สลิดตัวงามตัวนี้เนาะ
อืม แต่ปลาสลิดตัวนี้
ปลาตะเพียนตัวนั้นก็สิว่าสามขีดหรือเปล่า
แยกแล้ว
อ่ะโอ้
โอ้พุ่นกับปลาถือแม่ของเมียแม่
เตะมื้อเช้า
มันจะคั่วปลาให้ไปคั่วปลาผู้เดียว
มื้อเช้าไปควบคั่วเองติแม่แล้วก็มาตึกแม่นี่เตะ
คือไม่
นี่พี่น้องเอ้ย
ตายแต่ก้อนนั่นนี่
น้ำครับ
น้ำไหลผ่านทางสี่ละ
น้ำลวด ข้ามทางเลย
ไหลแห้งก็มี
อันนี้น่าจะเป็นบ่อเป็นแอ่งนะครับตรงนี้นะ
ปลามัน
อาจจะเป็นแอ่งแอ่งธรรมชาติ น้ำขัง ที่เด็ดพามา ดูมาส้มเด้อพี่น้องเด้อครับสำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันแน่ สวัสดีครับ